ด้วย
กพอด้วยกพอ
สรนด้วย
สปท
ผมจะยื่นหนังสือเลย
ซ้ำแล้ว
ครับ
<laughs> ซ้ำชั้นแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ล้อเล่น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 เขาเขาเขามีการสืบมาแล้วฮะก็จะเป็นเวลานอกราชการไม่ต้องไปสืบหรอกครับ
เอ อเขาคงเซตเวลามาเรียบร้อยแล้ว
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นงานเสาร์อาทิตย์ไง
ใช่นะคะอ่ะมาถึงอีกนางเอกใหม่น้องใหม่มาแรงมากๆเลยนะคะคนนี้เนี่ยเล่นละครเรื่องแรกดังเป็นพลุแตกเลยแล้วก็มี
อืม อืม
เอส เอ็ม เอส ส่งมาถามเยอะมากกับเรื่องราวข่าวของน้องน้ำตาลพิจักขณาค่ะ
เขาเป็นกิ๊กกักกับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ยังไงผมก็ยังไม่รู้เลยข่าวมันออกมา
ข้ามช่องไปได้ยังไงก็ตอนแรกเขาข้ามช่องไปผิดคนหรือเปล่าข้ามช่องไปที่คุณไผ่ พาทิศ
อ่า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 
เออแล้วมีข่าวว่าไปตามฟงตามเฝ้ากันที่กองละครนะมีไปกินข้าวด้วยกันสองต่อสองคนก็เมาส์กันว่าแบบมีกุ๊กกิ๊กหรือเปล่าแล้วอยู่ๆคุณเวีย
อืม อ่าอ่าอ่า
มาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนคุณเคนภูมิภูมิเขาเป็นคนแนะนำให้รู้จักที่ได้ข่าวมานะ
เอ้ยแล้วแล้วนักข่าวสายลับคนที่ได้ฉายาขยี้ดารา
<laughs> เออเออ
คนนั้นเนี่ยเขาได้บอกไหมว่าเออตกลงเนี่ยเวียหรือไผ่จะเข้าวิน
เขาเคาะมาแล้ว
เคาะมาแล้วว่า
เคาะมาแล้วว่าเป็นใครแล้วรู้แล้วอ้าวเราพูดได้ใช่ปะ <laughs> ก็
คุณเขียนไหมผมรู้เลยกันนะฮะผมยังไม่รู้สิ
เขาคบกันแล้วแล้วเขาก็ปิดอยู่ดิฉันเนี่ยได้ยินว่าเขาคบกันมาตั้งนานแล้ว
คนนี้เปล่าคนนี้หรือเปล่า
โถ
ใช่ไหม
จะเป็นใครไปได
ใช่ไหม
้ ก็คนนี้เขาตอบเขาก็เขินตลอดนะตอนที่เราไปสัมภาษณ์อะเวลาน้องน้ำตาลเขาพูดถึงคนนี้แต่เวลาเขาพูดถึงอีกคนนึงอะเขาก็พูดแบบกลางๆเราก็ดูรู้แล้วว่าเขาตกลงเขาคบกับใครคุณอยากฟังน้องน้ำตาลให้สัมภาษณ์ไหมล่ะคุณจะได้เอาไปวิเคราะห์เองว่าถูกไหมอย่างที่ดิฉันพูด
อืม อืม กระผมถ้าอย่างนั้นผมขอวิเคราะห์สักหน่อยครับอยากฟังเสียงมาแล้วครับคุณช่วยเอาเสียงน้ำตาลแล้วก็ภาพมาสักหน่อยนะครับ
จัดมาเลย
กระผมผมจะนั่งวิเคราะห์ครับส่งมาเลยครับ
ข่าวกับพี่เวียตาลต้องบอกเลยว่าตาลเองก็งงเหมือนกันเพราะว่าเอ่อโดยส่วนตัวแล้วตาลตาลไม่รู้จักพี่เวียเป็นการส่วนตัวแต่รู้จักพี่เวียผ่านทางผลงานค่ะเพราะว่าส่วนตัวของตาลเองก็ติดตามผลงานพี่เวียเหมือนกันไม่ไม่เคยเจอพี่เวียเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยคุยกันเลยค่ะงงมากแล้วก็ตาลเชื่อว่าพี่เวียก็ต้องงงเหมือนกันค่ะยังยังค่ะยังไม่มีแนะนำอะไรเพราะว่าตาลเพิ่งเจอเคนแค่ครั้งเดียวเองก็คือวันที่ fitting ค่ะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะสถานะก็ยังไม่ได้พัฒนาค่ะก็ยังเป็นพี่น้องเหมือนเดิมใช่ค่ะก็เอ่อค่อนข้างที่จะจับตามองแต่ว่าก็เข้าใจค่ะก็เป็นกระแสเพราะว่าก็ต้องมีการติดตามข่าวอยู่แล้วแล้วก็อยู่วงการนี้ก็อาจจะไม่ถ้าไม่เรื่องงานก็จะต้องเป็นเรื่องความรักอยู่แล้วขอบคุณพี่ไผ่ค่ะก็ติดตามผลงานพี่ไผ่เหมือนกันค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือยังให้เป็นแค่ผู้ชาย
ยังค่ะยังทุกคนที่เข้ามาก็เอ่อยังเป็นพี่น้องในวงการค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักก็ยังไงทุกคนก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันหมดอยู่แล้วใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อตอนนี้ตาลก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีละครเปิดกล้องอีกสองเรื่องค่ะแล้วก็เอ่อเพิ่งเปิดเทอมด้วยตอนนี้ไม่ค่ะทางผู้ใหญ่ไม่มีเรียกไปคุยอะไรค่ะ
แล้วกับพี่ไผ่นี่คือมีโอกาสได้เจอหรือได้คุยกันบ่อยไหมคะ
ก็ก็มีโอกาสได้เจอกันค่ะเพราะว่าอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะเพื่อนก็ไปไหนมาไหนก็ไปกลุ่มเดียวกันส่วนใหญ่ก็มีโอกาสเจอ
อืมอย่างนี้มีโอกาสจะพัฒนาไหม
อ๋อมีโอกาสพัฒนาไหมแต่ ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตค่ะแต่ว่ายังยังไม่ใช่ในตอนนี้นะคะค่ะก็ เกรงใจผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะเพราะว่าเอ่อทางผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างจะให้โอกาสตาลนะคะในการเอ่อในเรื่องของละครอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ละครก็กำลังออกก็อยากให้ทุกคนแบบจับตากระแสละครมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะหลายๆคนก็แบบเริ่มมาโฟกัสแล้วเพราะว่าตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนถามเรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะตาลว่าคงคงไม่ค่ะเพราะว่าทุกๆคนรู้แล้วแต่มีที่มาที่ไปแล้วก็ตาลเองก็ตอบชัดเจนทุกคนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าบางคนก็ตาลตาลเองก็ยังไม่มีการรู้จักส่วนตัว
แต่ผู้ใหญ่ก็คือไม่ได้มีว่าอะไรเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่มีค่ะผู้ใหญ่ไม่มีเรียกไปคุยเพราะว่าเขาเขาเองก็คงจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจากพี่ๆทีมงานอะไรที่ตาลสนิทเขาก็จะรู้ว่าเป็นยังไงเอ่อกับเคนตาลตาลว่าถือว่าโชคดีนะเพราะว่าตั้งแต่เล่นละครมาก็เจอแต่เอ่อคนชื่อเคนตลอดอะไรเงี้ยเรื่องที่แล้วก็เป็นพี่เคนเรื่องนี้ก็เป็นเพื่อนเคนแต่ว่ากับเคนไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าเอ่อมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็รู้จักเคนมานานแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันหรือว่าไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆค่ะก็ตาลก็อัพค่ะก็เป็นเป็นกระแสละครมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันโปรโมทเพราะเดี๋ยววันที่สิบห้าก็จะมีการบวงสรวงแล้วค่ะตาลว่าเคนอยากรู้ตาลเองก็อยากรู้ตาลว่าพี่เวียเองก็อยากรู้ว่าเรื่องราวมันมายังไงเพราะว่าตาลว่าตอนนี้หลายๆคนก็คงงงอะค่ะเพราะว่าไม่ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบมารู้จักกันเลยก็ในอนาคตก็คงต้องการคนที่เอ่อค่อนข้างจะเข้าใจแล้วก็อาจจะต้องโตกว่านิดนึงเพราะว่าเอ่อเราเราก็เป็นเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยรุ่นเดียวกันหรือว่าวัยที่แบบหนุ่มกว่าเราเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่ไม่โอเคสำหรับตาลตาลก็ชอบคนที่มีอายุมากกว่าอยู่แล้วค่ะแต่ว่าตอนณเวลานี้ก็ยังไม่มีใครใช่ค่ะตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานกับเรื่องเรียนเป็นหลัก
อ่ะ
อ๋อชอบคนมีมากกว่า
ค่ะ
แล้วพี่ไผ่ พาทิศนี่มากกว่าไหมล่ะ
มากสิ
นั่นไงนั่นไง
แต่พี่เวียเขาบอกเขาไม่รู้จักเลย เขาก็ตอบชัดเจนว่าไม่เคยเจอกันนะอ่ะ
มีข่าวอยู่ได้ไง อ่ะครบถ้วนนะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับดาราเดลี่
ค่ะ